โอ้ อันนี้ขายหรือปลูกเองนี่ ขาย โอ้ ขายเขาเจ้าบ่ ขายให้พร้อม แก่พร้อม หรือบอกแล้วว่าตัดให้พร้อม โอ้ ติ <laughs> โอ้ ข้างเทิงพุ้นเนาะ ข้างเทิงน่ะอ้อยงาม สั้นข้างล่างอยู่ จักไร่นี่ครับนะ
2 ไร่นี่บ่ แม่เขาเอาอย่างเนี้ย ดินมัน 2 ไร่ 2 งาน
เออ
แต่ว่าต้องฮอดที่
เออ มันก็ได้ 2 ไร่อะล่ะ สองงานอยู่ข้างหน้านี่เลย
เราพูดได้น้ำข้างพูด พูดที่โอนเนี่ย
โอ้ เตะ
พูดที่
โอ้ ที่โอนพูดเตะ อันนี้ขายติ โอ้ แต่อ้อยงามมันได้ปีน อ้อยนี่งามอยู่
งาม อ้อยพันธุ์ใหม่
อ้อยพันธุ์หยังครับเนี่ย อันนี้คือขายอันวะ ขายมาตัดเอา เดี๋ยวแจส่งพร้อม
แจไปให้ค่ารถเสียเขา
โอ้ <laughs> ค่ารถเสียเขา โอ้ย <laughs> นึกว่านั่นส่งฟรีเลย ส่งฟรีไม่มีปลายทางเหรอ ฮะ ตัดละ 2,400 โอ้ ถ้าส่งฟรีอะนะ ตัดให้แก่ให้ 2,400 โอ้ คุ้มอยู่ เจ้าของไฮ่อ้อยก็สิคุ้มอยู่เด้เนาะ ตัดให้แก่ให้ 2,400 ติ สุดยอด ขยับรถแล้ว เอา ใครสนใจนะครับผม ติดต่อเพิ่นได้นะครับผม ผู้ใดสนใจพันธุ์อ้อยนะครับผม ใครสนใจพันธุ์อ้อย พันธุ์อ้อยนะครับผม ติดต่อน้าเอิกได้นะครับผม เสี่ยเอิก <laughs> ติดต่อเสี่ยเพิ่นได้นะครับนะ นะ ตัดให้แก่ให้นะครับผม <coughs> ตัดให้แก่ให้นะครับ ตันละ 2,400 นะครับผมเนาะ โอ้ นะครับผม อ้อยงามๆ นะครับ นะ อ้อยงามๆ ตัดให้แก่ให้นะครับ หรือว่าสิมาตัดเอานะครับ เพิ่นแก่ไปให้ก็เสียค่ารถเพิ่นคือเก่านะครับผมเนาะ ค่าขึ้นค่าลงคือเก่านะครับผมเนาะ นะ ถ้าแบบว่ารวบยอดนะ บ่ต้องตัดนะ เออ จ้างเพิ่นเลย 2,400 เพิ่นเอาตันละนะครับผม คนนะ
4408
ฮะ
4408 พันว่า
โอ้ 408 โอ้ 4408 พันอ้อยเพิ่น
ว่านี่แพ้เข้ากันว่า
<laughs>
แพ้เข้ากัน
เมื่อวานแปะเก้าตัน
มื้อนี้สิบางสี่ห้าตันละ
เอ้ยนะ หลายอยู่นี่
ไว้เอาไปหลายกว่า
บ่ ยังหลายอยู่พันหน่อย
เดี๋ยวจะมองของกันเดี๋ยวเราตัดเนาะ เอาไปว่านสามพ่อแม่ลูกตัดเนาะ
อ๋อ
อ๋อ เอาไปว่าสามแถวยังอยู่ ส่วนทั้งคนเดียวเงากำลังอีกสองแถวอยู่นี่ต่อแถวสุด แต่แถวนี้ก็บ่สุดเพราะว่าเนี่ยเอาไปสองแถวอยู่ว่า
อ๋อ
ไปลงเดียวเลยติว่าน
เรื่องพญาพ่อ
มื้อนี้ก็จะไปลงมึงโอ้ยพ่อด้วยกัน
ของพญาพ่อแล้วตัดออก
<coughs> เออเดี๋ยวนี้บ่ขายอ้อยส่งโรงงานน่ะขายอ้อยพันธุ์ละตัวนี้
ได้หลายความลงงาน
<laughs>
ตันละ900
เออ
อันนี้ตันละ2,000
ตันละ2,000
ได้ค่าแก่ค่าคิว
ค่าแก้ค่าคลิปต่างหากติดเลย เออ
มีอีกว่าเลยติ
หลายแม่นเบิด
โอ้ถ้าเป็นข่อยนี่ข่อยเมาทีเดียวแล้วตันละ2,400นี่
โอ้ยผมว่าสื่อเลยอะ
<laughs> มันคุ้มค่ากันเด้อันนี้มาตัดแล้วก็ มาตัดแล้วก็ยังต้องค่าแจค่านั่นน่ะโอ้ยถ้าเมานี่
ก็ต้อง2,400นี่ล่ะตัดหนึ่งอะไร
เออ
ค่าตัดค่าแก่
มาเฮ็ดเอากับพวกเกิน2,200 2,300เนาะ
โอ้ค่าตัดเด้ มันก็จะหาค่าตัดเด้
ค่าตัดค่าเกียร์ออก
อืม
อะไรกันเหรอวะทุกที
มันก็โอ้ย2,200ก็อีก200นึงเนาะ ก็จังว่าหล่ะ2,200
ค่าแก่เด้อ
เออก็จังว่าล่ะมันคือเหมาทีเดียวได้2,400แล้วโลด
พัดหน่อยปีหลามารู้ก็ตัดเอาเนาะ
แล้วเบิ่งเอา
เออ
เอาตัดเอา
เอาก็มาเบิ่งเอาตัว มาเบิ่งหางตะวัน
นี่เรามาขาย2,000เนี่ยเนาะให้เขามาตัดเอง
เออ
เจ้าของบ้านเขามาตัดเองก็ได้ต้องรถมาแก่มารับจ้างอีก
โอ้
เขาขีดมาแก่รับจ้างอีกแล้วอีก ถ้าเงี้ยได้2,000เนี่ยถ้าอยู่จริง มาแก่รับจ้างอีกได้อีกเลยจำได้เลย ก็200
แสดงว่าค่าแก้ค่าคีบนี่ตันละ200
นี่ไปได้ว่ากับ200
อย่างละ200
เนี่ยเลยตัดมันเศร้าไว้เพราะว่าเศร้าหาแล้ว
นี่ครับผมเนาะ
เศร้าหา
บรรยากาศ
เศร้าหา เนี่ยให้รักชิบตันกันตัว แน่นๆไม่มีหันน่ะ
คือตัวนี้นั่นแดงเปี้ยเลย
ยังลำไยดิ
ไปใช้แต่เช้าเลยพ่อ ไปใช้แต่เช้าแท้
วันนี้ละ
<laughs> ตัดแล้วให้ไหนบ้าเนี่ยใบมันบ้าเนี่ย
ว่านี่ละ นี่เขาหลุดออกเงินดิ นี่ก็เหยียบลงไปนี่แล้วก็สิว่าไถม้วนลงนี่ตัว
โอ้โหใช้ปลูกหนีตัว
เออว่าสันเถาะ <laughs>
ของได้เสีย ใช้ได้วัตถุบอกเลย
ต้องไปก่อน
ไม่ได้เสียน้ำแรงเหมาะเลย
เอากินได้
มันดินทราย
ตรงนี้มันไม่เป็นดินทรายเนาะ หัวข้างเนาะ ลองรถไฟบนตัว
ไปยังก็ได้มาถ่ายทีมกับข้างหน้าเนี่ย
ไปขาเออไปท่าน
อ๋อ วิถีชาวไร่ วิถีชาวไร่อ้อย เอาครับผู้ใดสนใจติดต่อเพิ่นใดนะครับที่บ้านหนองแสง ต่างจังหวัดกระทรงได้ครับผม แต่ว่าคนละราคา <laughs> เอาค่าราคาค่าส่งเอาเหอะ เขาก็คิดค่าส่งอะเนาะ เอาแล้วไอ้ บัตรมันก็ไปส่งฮอดสกลนครพุ่น <laughs> พันมันก็เห็นไปส่งฮอดสกลนครพุ่น เขาจ้างกันนะเขาก็สิมีค่าจ้างให้ตัว เจ้าก็คิดค่าจ้างกันตัว